เก้าศูนย์เก้า ความหมายจากทูตสวรรค์ที่ส่งตรงมายังคุณนั้น หมายเลขนี้ บอกให้คุณรู้ว่า คุณกำลังจะทำความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง และให้คุณทิ้งอดีต ที่ไม่ดีไป ไม่ต้องยึดติดไว้ ให้คุณทำฝันให้เป็นจริง หมายเลขนี้จากเทวดาสะกิดให้คุณรู้ว่า ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้ว และมันอยู่ไม่ไกล เพียงแค่คุณต้องลงมือทำ และในขณะที่คุณเห็นหมายเลข ศูนย์เก้าศูนย์เก้า โดยที่ไม่ได้บังเอิญ นะคะ และบางทีคุณเห็นโดยไม่ตั้งใจ ให้คุณใส่ใจไปที่ความคิดขณะที่คุณเห็นหมายเลขนี้ นั่นเป็นความคิด ที่คุณคิดถึงมันตลอดเวลา ทูตสวรรค์กำลังเตือนให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณคิดและความฝันของคุณนั้น มันสามารถเกิดขึ้นเป็นจริงได้ คุณต้องมุ่งมั่น ทุ่มเท และ อยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบัน ให้คุณทิ้งอดีต ที่ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยไปเสียที ศูนย์เก้าศูนย์เก้า เมื่อนำเลข ศูนย์ บวก เก้า บวก ศูนย์ บวก เก้า จะมีค่าเท่ากับ สิบแปด นำหนึ่งกับแปดมารวมกัน ก็หมายถึงเลขเก้า ซึ่งเป็นการขยายพลังของหมายเลขเก้าเข้าไปอีก หมายเลขนี้ เมื่อคุณได้เจอขอให้คุณรู้ว่าคุณคือผู้ที่ โชคดี มันหมายความว่ามีโอกาสรอคอยคุณอยู่ มีโอกาสที่ดีรอคุณอยู่ แต่โอกาสจะไม่ได้หล่นมาถึงมือคุณ คุณต้องลงมือทำด้วย ขอให้คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้นกำลังจะไปได้ดี และทำให้ฝันของคุณเป็นจริง